ไข่เจียวก็มีแล้วจะกินกับอะไรล่ะถ้าไม่กินกับส้มตำส้มตำ โขลกพริกกับกระเทียม ดูมีดซะก่อนใครจะกล้ามีปัญหา จะทำให้ดูว่าใส่ปลาร้าขนาดไหนอ่ะ ใส่เทไปก่อน พอ ปลาร้าก็ใส่แล้ว ทุกอย่างใส่แล้วมะนาวใส่แล้ว ใส่เส้นมะละกอลงไปไม่ต้องชิมครับ ตำ ตำสดสด อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดู เสร็จแล้วเนี่ย ตักใส่จานเลย เรียบร้อยเมนู